สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันใน WorldWarZ นะครับ วันนี้อยู่ใน part ที่สองแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ใครครับ
มิมมิมจ้ะ
<laughs>
ทำไมล่ะจ๊ะ
ตอนเหลียชิบหาย part ที่แล้ว part ที่แล้วมิมคุงสังวะ
<laughs> มันเป็นสีสันหน้า
อ๋อ
นี่อ้ำก็ชวน เขามาเล่นนะครับตามอะไร
อยู่ใน part ที่สองนะครับในเอ็มสองเหมือนเดิม
เฮ้ยยังอยู่ในรถไฟเหมือนเดิมเลยวันนี้กลับมา
part ที่แล้วเราขึ้นรถไฟมาไง
รถไฟอ่ะ ช่วยลืมลืม
I don't trust this psycho.
Roy!
โอเค
Roy, open up! Open the door, you twat!
ตอนเนี้ยประตูมันปิดว่ะ
อร่อยมันกินอาหารอร่อยมันบอกกี่อร่อย
โอ้มันก็แปลมั่วเนาะอ้ำ
คนใต้ด้วยอร่อย
เออ
อร่อย
อร่อยจังหู้ อร่อย
ฝรั่งใต้
<laughs> นี่ไงอร่อยอ ร่อยไหม
Well, it appears my associate on the other side of this door is either passed out
เออว่าไงพี่เบา
เขาบอกว่า
drunk or deceased.
น้องเบา
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
We'll check it out.
มันบอกว่าให้น้องให้ให้
หลังอันนี้มีร้านอาหารภาคใต้อยู่อ่ะ
มันบอกว่าให้น้องบ่าวไปกินอาหารปักใต้ข้างหลังประตูเล็กนั่น
<laughs>
We ain't alone.
เฮ้ยเดี๋ยวชอบร้านอาหารภาคใต้เว้ยมีน้ำพริกด้วย เขาแถมน้ำพริกกับพักฟรีอ่ะเอาเพื่อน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 เอา
นี่มัน WorldWarZ มาหิวเข่าอะไรตอนนี้นะเพื่อน
พอดีว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลยทุก คน
Stevie, we got a gate here.
หิวข้าวนะฮะหิวข้าว
หิวเขาหิวเขา
หิวเข่า
หิวเขาจังหู้
ร้อยจังหู้
Damn.
ผีไม่สนน่ะตอนนี้หิวเข่าอ่ะรีบไปกินข้าวอ่ะรีบรีบเล่นอ่ะตอนเนี้ย ยิงการดมดมาดิ
เรียนกดกดสวิตช์ฟังนะไปกดสวิตช์ฟังนะ
Hurry, hit the next switch.
กดกด
โอเค
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย ขังเขาขังเขา
มีมีแก๊สแบกแก๊สแบก
อุ้ยไอแดงไอแดงมันเป็นนักสู้ไอแดงมันเป็นนักสู้
ไอแดงกลายเป็นไอ้เขียวแล้วเพื่อน
เหรอ
ไอแดงปล่อยน้ำเขียวออกมา นี่ไปเพื่อน
ขอโทษเพื่อน
We got another gate in here.
เมื่อกี้ยิงโดน ตูดเพื่อน
Keep your eyes open for a switch.
เอาไหน
เฮียตกใจไปเลย
ไป เอา
เราจะเอ้ยอ้ำกลัว เสียงอะไรอ่ะเอ้ยไอแดงไอแดงเป็นนักสู้โอ้ยเกือบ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 
เฮ้ยแดงกับไอ้เขียวไม่ได้นี่เขียว
เออ หลอนยาเลยเนี่ยโอ้หลอนเลยหลอนเลยตอนนี้หลอนเลย
เฮ้ยมิ้นไปยิง screamer ดิ
เสียงอะไรวะ
สตรีมเมอร์เพื่อนไอ้นี่มันแหกปาก
โอ้ยรำคาญว่ะ
ตายแล้วตายแล้ว นี่ไปกดกดปุ่มนี่ก็กดให้ โอเค
กดแล้วไงต่อ เพื่อน
Hurry, hit the next switch.
ก็เรารีบขึ้นไปตรงข้างบนเมียมคุมกัน
Fresh ammo coming up.
มันไม่ตายดีว่ะ โอ้ยตอนนี้แบบ
โอ้ยวิ่งอ้อมเลยวะ
ไอไม่ไหวละ
วิ่งเปรี้ยววะ
ไอไม่ไหวแล้ว
Flip the next switch.
กูฟังหน่อย
ยังได้ยินเสียงคางเลยอ่ะคำราม
นู่นนี่นี่อยู่นี่ตามมาเพื่อน
กำลังไปครับ
โอเค
ใครอยู่ในคาง
Open the door เอ้ย
อุ้ยไอแดงไอแดงมันเป็นนัก
เกือบ
สู้
Bastards got us on a timer.
เกือบเกือบ
อุ้ย
Fresh ammo coming up.
แดงแม่งหมารอบกันจริงๆอยู่ดีก็โผล่มา
ผีหรือหมาผีหรือหมา
Stevie,
นี่เรากัดดีจริงๆ
tell me there are no more gates.
Only the pearly ones, boss.
เออ
เอ็ม จี ก็บอกนี่มันสุดจริงว่ะ
มาเถอะปืนไหนก็ได้โนหนึ่ง
Uh, did you guys catch up with Roy yet? Ginger fella, about five seven. He owes me money.
Yeah, he's either dead or undead.
Come on,
เก็บกล่อง
give me something.
ได้อะไรวะเอ้ยปืน
เพื่อเราเจอระเบิด
This'll do.
ปืนไม้แรง
เราจะเบี่ยงระเบิด
Keep it down.
หมายเลขสองโอเค
เอาอย่างเพื่อนโอ้โหเมียม
No roof.
ออกมาคืออะไรวะ
Man, this is bad.
เฮ้ยที่นี่มันคือ
I think we're in the main hub.
ที่ไหน
Oh, my little hatchlings have reached the sea.
เหมือนจะเป็น เหมืองนะ
There are two control rooms here.
เหมือนจะเป็นแบบคน งาน
Use the one on the right.
แบบที่เชื่ออะไรแบบเนี้ย
ไม่เป็นที่สร้างเมเทสเนี่ยนี่มันเป็นทางรถไฟเพื่อนเห็นไหมข้างล่าง
เออใช่
เป็นทางรถไฟ
ตอนนี้ลูกกระสุนหมดเราต้องไปเติมเพื่อน
นี่ไงนี่นี่
เพื่อนเราด้วย ไม่อยากอยู่คนเดียว มันตายไม่จริงว่ะเพื่อน
Yeah,
ผีแอป
this'll keep them back.
ไม่เป็นไรจริงไอ้พวกผีแอปเนี่ย ติดตั้งป้อมปืนก่อน สตรีมเมอร์
All right. Screamer down!
ขอ
เฮ้ยมีข้างข้างข้างหลัง
Reloading!
ใจเย็นเพื่อน เฮ้ยกดคอมเลยไหมอ้ำ
ฮะ
กดคอมเลยไหม
คอม คืออะไร
Noise is gonna bring them in.
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยมิมผีมาข้างหน้าเพื่อน
Oh, bugger, look at that! I can't get the engine running.
เต็มเลยเห็นไหม สัญลักษณ์รูป
Oh, I guess you'll have to, uh, fight 'em without me.
ผีข้างหน้าน่ะมา เต็มเลย เฮ้ยมิมก็คอมเนี่ย
ใช่
ก็คอมมันจะให้ผีมา
อ้าว
<laughs> อีกเยอะเร็ว ยังไม่ได้เซตด่านเลยเพื่อนเอ้ย
ไม่เป็นไรเราต้องสู้
Racking them up!
โอ้ ไม่ไหว อ้าวทำไมดี
เมียเนี่ยยิงยิงหายยิงหายมันเถอะ
มึงยิงฝั่งไหนละกันกูยิงฝั่งนี้
เมียช่วยช่วยฟังช่วยฟังนี่เด้อช่วยฟังนี่เด้อ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
Ready for the boom!
ไม่ต้องเซ็ตหรอกจากวะเนี่ย
เออเซตด่านไม่ทัน
Yeah, uh-huh. Uh. Who's next?
เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะ
อุ้ย
เฮ้ยมีฟังเต็มเลยช่วยยิง
Here they come!
ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็เฉยๆอะนะอุ้ยยังมียกสองอ่ะเพื่อนชิบหายแล้ว
อืม
เพื่อน ลูกกระสุนหมด
เติมเติมในกล่องอยู่นะ
Oh, yeah! Racking them up. I'm out of ammo. Fresh ammo coming up.
เติมลูกกระสุนตรง ไหนวะ
They're powering up!
เฮ้ยเฮ้ย นี่ แขนมุน
อ้ำไหวไหม
เฮ้ยผีดิฟผีดิฟ
โอ้โห ไปเล่น
ผีแม่งลงมาดิฟว่ะ เอ้ย
Oh, yeah!
มามา
ไหนแล้ววะอ้ำ
เปรต
ไม่ไหวแล้วมันเยอะเกิน นี่เขาเล่นเขาเรียกว่าการมั่วด่านดีวะอ้ำ
Oh, that was beautiful.
อุ้ยอ้ำเสียงคำราม
เสียงรถไฟเพื่อน
Bravo.
อ๋อ ดูเสียงผีคำราม
Loading.
โอเคเราผ่านอุโมงค์เมืองนี่ไปได้ เราใช่ไหมเนี่ย
ยังยัง
Choo-choo!
โอ้โห ภารกิจอะไรมันจะยากขนาดนั้น
เราจะต้อง
All right,
แปลของอะไรสักอย่างก่อน
now, hustle over to the next control booth and get the other door open for me.
How? We can't get down.
We each have a calling in life, love.
เหมือนโปะแช่สองพาร์ทละ
Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
The ventilation system's probably connected.
ไปไหนต่อ เนี่ย
ดังนั้นฉันขอหิว
Gather up.
ก่อน
Heading in.
ราดแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์แปดสิบเปอร์เซ็นต์
Hang on.
All right,
ขาเชื้อโควิด ก่อน
let's do this.
ไปไปได้ ขาเชื้อโควิดเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมีบ้องว่ะ นี่เธอเลส
I found some defenses.
ไม่ได้เซตด่านเลย <laughs> รีบกดคอมจัดเลย
Arnetta, Bunko, Angel, what are we doing? See if we can get through that vent.
เนี่ยอันเนี้ยคือเขาเรียกอะไรเนี่ยเพื่อน เนี่ยคือประตูพิเศษ
ฮะ
ถ้าเราเจอ เอ็ม ซี โฟร์ นะมามาสามารถเปิดได้ ประตูพิเศษ ถ้าเราเจอนะ
ระเบิดธรรมดาได้ไหม
ไม่ได้เพื่อน ต้องเป็น ซี โฟร์ เท่านั้น
Gotta shut that fan off.
ระเบิดของคนชอบ
There's a switch right here.
แปะ
I don't like this.
Reloading!
โอเค let's go
Watch it. Toxic gas down below.
ระวังเจอ ช้านะตรงเนี้ย
That pipe should hold our weight.
เออแก๊สแบกสองตัว
Hazmat over here! Shit! Is gonna hook one?
วิอ้ำเจอจริง ไอเดมันเป็นสู้
เฮ้ยมีไอ้มีไอ้มันระเบิดระเบิดระเบิดลบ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 
เพื่อนเราไม่ลบเลย น่ากลัวจัด ถังไว้
Let's go ตามมา
เอเคสีขาว
Gotta find a way to air it out down there.
ตามมาเพื่อน
I see another fan control.
แป๊บนึง
Probably airs out the place.
กดที่เปิดเนี่ยที่ ดูดอากาศ
It's working. Gas is dropping.
สูดพิษ
Oh, it's only venting out the upper floor.
Next level looks okay. Let's go.
Hey, air is safe down here. Come on. We gotta get another fan control going.
Heads up. Creeper.
ไอแดงมันเป็นนักสู้ ไอ้เหี้ย
ตกใจเมื่อเกือบยิงหัวกระบาลละ โอเคเลยก็ดูดอากาศไป
Oh, hell no. Stevie, the ventilation panel's missing a key.
ไปเบี้ยฟันโน
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers for a key.
Spread out and look for the key.
โอเคเอ้ย อย่าเข้ามายุ่งอย่าอย่า เอ้ยเอ้ย เมีย เขาหลังเออสวย
Do the sons of bitches even
โอเค พี่ตามมาเพื่อนตามมา
I just frisked a dead guy and didn't find the key.
โอเคเข้าไปดู
We ain't leaving till we find the key.
I just frisked a dead guy and didn't
รอ cover ฉันไว้
ไม่ทหารพวก นี้ตายแล้วไม่เป็นซอมบี้
find the key.
จักวะ หนางอคอพับเลย อะไรวะเนี่ยเขาหาอะไรวะ
ไปอีกทางนึงเพื่อนฝั่งนู้น
เห็นประตูเปิดได้ไงเขามาเช็ค
ทางนี้เพื่อน ทางไหนวะ ทางนี้แหละว่าไหนทางเนี้ย
ขอแวะเก็บกระสุนแบบ
Guys, we gotta search bodies for the key.
โอ้เจอ
สวัสดีปีใหม่ไทย
Fresh ammo coming up!
พาไปแล้วเพื่อน
เอาเหรอ โทษที
เฮ้ย
เฮ้ย ไอเด็ก ตกใจหมดเลย
เกือบโดนไอ้แดงละ
เป็นกระโดดวะ
Bingo! Key!
ไอ้แดง มันขี้
Bringing it to the control panel.
ตุยไป
ดูตัวมันเรืองแสงได้วะอ่ะ ให้กูเรียกมันว่าอะไร ไอ้ดำเหรอ ก็ไม่ใช่นะ
ไอ้แดงมันเกย์มันเป็นเกย์มันชอบตุย
ใช่เหรอ
It's working. Gas is dropping.
ไม่ได้เหยียดไม่ได้เหยียด
Let's go. Next level should be safe.
โอ้ยระเบิดระเบิดเอ้ยเออ
โอ้ยผิดสีเขียวผิดสีเขียว
Look out!
ลงไปข้างล่างเพื่อน คลิกตัดกระบอกกระสุนได้อะเนี่ย ยิงเราไม่เจ็บ
I see another fan control. Probably airs out the place.
เพื่อนลงมาเพื่อน
No key again.
เฮ้ยไอแดงไอแดง
Looking.
I saw corpses one level down, but there's still gas.
เฮ้ยไม่ไม่มันชาร์จเพื่อนว่ะ อย่าเจ๊ ตายแล้วไม่ตายเลย
No key.
โอ้ย ไม่เป็นไรทนเจ็บ มิ้มจะลงมาข้างล่างเพื่อน
No key.
ทำไม
แก๊สพิษแก๊สพิษ โอ้
ลงฝั่งไหนเพื่อน
ลาดแอลกอฮอล์ก่อน
Shh. Keep the noise down.
เฮ้ยลงลงไม่ถูกลงฝั่งไหน
All right.
เอา
ไปฝั่งไหน
<laughs> นี่ไงเนี่ยดูดูดูชื่อดิ
Found it! Coming upstairs!
โอเคขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนขึ้นไปตามลูกศรดาว cover ไว้เพื่อนได้ได้บัตรมาแล้ว โอเค
Thank God, I was a minute from passing out.
เราจะได้ไปจากที่นี่กันแล้ว เพื่อน เนี่ยตามลงมาเพื่อน
อุโมงค์รถไฟ
We all need to get downstairs.
เราจะผ่าน อุโมงค์รถไฟไป
The red tunnel should go through.
ตายซะ
ไอ้เวท Let's go
Everybody, form up now. Bull coming in!
เฮ้ย ยิงอัดดิ
Fresh ammo coming up.
ยิงอัด โอ้ย โอเค let's go โอเคเพื่อน
We got everybody? Moving forward.
ไป
I guess now we go up.
เฮ้ยหอ
Swarm coming in!
พิมพ์หันยิงสตรี มเมอร์
Swarm coming down! Shit! They're dropping! Run!
มีลูกซองปืนโตว่ะมีปืนโตปะเนี่ย
รู้จักพ่อตาบุญโตเปล่า
แม่งลงมากองเป็นพักเลย นี่ เอ้ยมีปืนโตมาแล้วเพื่อน อ้ายระเบิด
ลูกซองอย่างมันอ่ะ
ลองทำดู
เหมือนซอมบี้มันตกมาตายเฉยเลยวะ
ได้เพื่อนลุกได้ ตกมาทุบแอปไอพวกแอปไอพวกเนี้ย
เอาเหรอ
แอป
อืมมันท่อน้ำทิ้งเลย
มีไหมนี่ขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นรีบหนี
เพื่อน
Here they come!
ขึ้นมาเอาเบอร์ให้
Back up!
โอ้เข้ามาไม่เข้ามาเข้า มา
I got no ammo.
Close the damn doors! Who wants more?
มาเพื่อน เอ๊ะ อย่าอย่าหวังเลย
อุ้ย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 
เกือบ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 
เฮีย ตกใจไปเลย
อะไรวะ
That was close.
ไอเวนี่มันแหกปากอะไรของมันวะ เหมือนอะไรเพื่อนเนาะไอเกมอะไรปะเออ อ๋อเล่นปืนนี่มาสอง part นึงแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปคิด เหมือนเกมนั่นนะเพื่อนเลยว่าไอ้ Left four Dead เนาะ หรือว่ามันกว่าวะ
ใช่
มันกว่าไหม ชอบเกมนี้มากกว่าวะ
กันนิดนึงอะนะ
I see the screamer!
เพื่อ
Right here. The vent might get us back to the train.
ตะโกน เพื่อ
And I don't even want to think about where that yellow crap came from.
เฮ้ ย
They stopped. For now.
Let's go เพื่อน ยิงถังระเบิดมันยิงได้เนี่ย โอเค มันกลับมาที่เดิม
Everyone here? We're in the main hub, Stevie.
Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door!
อันนี้ต้องเซ็ตไหมเนี่ยเผื่อกูกันกดมั่วอะ
เสร็จเพื่อนเสร็จแล้วเสร็จก่อน
Robotic death machine, baby!
ต่อไปนี่เองเองต้องการรถไฟเพื่อน สตาร์ทแป๊บนึงนะ ครับ
This'll help keep them back.
อื้อหือ
เฮ้ยยิงหัวรุดเลยว่ะหัวล้านเลยทีนี้ เพื่ออะไรวะ
Shit! Bull! Let's see what we got.
กูยิงผีหัวล้านเลยว่ะ <laughs> ผีหัวล้านเลยมันถูก
ธรรมดา
Putting down a fifty cal turret.
เออเฮ้ยเฮ้ยมีมีมีไอแดง
ตายแล้ว ได้ยินเสียงคางเลยจัดให้
This'll buy us some time.
อ๋ออ๋อ พี เอฟ พี เอฟ เมียมาเนี่ยมาคุมปืนเนี่ยมาคุมปืนตรงนี้คุมไว้
ตกใจไปเลยหว่าเออ แป๊บนึง
Putting down a fifty cal turret.
นี่เพื่อนเลยให้ปืนให้ปืนใหญ่เลย ตรงนี้ คุมไว้ เฮ้ยคอสโบ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ฮัลโหลเพื่อน
ไหนอะ
นี่นี่นี่ มาคุมไว้ ยิงรอยิงเดี๋ยวมันพุ่งมา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง ขอเซตแป๊บนึง
This'll help keep them back.
ต้องเซตดีๆ เซตไม่ดีมีแหกนะฮะ
จังหวะนี้พร้อมลบ
fifty cal ready to blast.
เลย
เวกเตอร์เนี่ย กูเลยนะเพื่อนนะ
เอาเลย
เอาเลย
เฮ้อ
All right, let's go. I hit the switch. Now drive.
ลุย
Here they come!
Swarm coming in hot. Guard the train.
บอกเลยว่ายิ่งกว่าสงคราม
มันมาแล้วว่ะ
เมียมยิงยิงเมียมยิงข้างบนเมียมยิงฝั่งขวาข้างบนเดี๋ยวยิงตรงนี้จัดการเอง
Looks like Black Friday in here!
Oh, yeah! Racking them up.
หมดแล้วว่ะ
เมียมยิงยิงมันก็รถไฟเพื่อนมันก็รถไฟ ช่วยกันยิง ได้มันพังรถไฟได้
Yeah, uh-huh. Uh, who's next?
เมียมอยู่ฝั่งนี้ไปนะเพื่อนนะเดี๋ยวพี่ไปเคลียร์ฝั่ง นู้นให้
Oh, shit! Who shot me? Somebody shut up the screamer. Reloading.
ไอ้ตีมือวะ
ไอ้ปืนระเบิดแมงมันว่ะ
คอสโบโคตรแรงบอกแล้วว่าคอสโบอย่างโหด คนนี้มีคนไหมวะเนี่ย
โอ้ ซบกระจุยซบกระจายบอกเลยเพื่อน
แอะแน่
Hey! Hey! There's a tunnel boring machine next to the train! Turn it on and leave some skid marks!
ปืนมันมาเกมมันมามีจะพลาดได้ไงวะ
<laughs>
อุ้ย
Don't let him get inside the train!
They're powering up!
กระสุนไม่เพื่อนกระสุนหน่อยนะ
Did everybody get some?
เอ้ยใหญ่มันทำใหญ่มันพังรถไฟได้
Fresh ammo coming up.
เดี๋ยวเดี๋ยว
Somebody shot me.
พิมพ์รถไฟรถไฟเพื่อน โอ้ยพิมพ์ผีพิเศษตรงนี้สองตัว
Yeah. Bulls down. You gonna get up now.
ไฟรถไฟรถไฟ
If I turn, you blow my goddamn head off, all right?
ไอ้ผี
เปลี่ยนปืนแล้วว่ะลูกสุนหมดว่ะตอนเนี้ย
มาเติมได้เพื่อน
มาได้แล้ว มาได้แล้ว
เฮ้ยมาเต็มเลย เพื่อน
Fresh ammo coming up.
เฮ้ยอะไรอีกวะ กูโดนใครยิงเนี่ย
น่าจะล่มเหลวว่ะป้องกันรถไฟเนี่ย อ่ะมึงคุมคนละฝั่งกับกูดิ
Grenade out!
อ้ำไปฝั่งเด้
เย็บระเบิดก่อน
กูไปฝั่งนึงก็ได้
ไม่กูมาแล้วกูมาแล้วฝั่งเนี่ยฝั่งขวาแล้ว
โอ้โห
Grenade going out!
ฝั่งขวาตายมาเลย ไม่ฝั่งซ้ายขึ้นเต็มเลย ช่วยยิง อ๋อ
ใจเย็นเพื่อนลูกกระสุนก็มี reload เหมือนกันนะ
เฮ้ยฝั่งนี้ขึ้นเหรอ
โอ้ยไม่อึดจังวะ
ช่วยเพื่อนช่วย
Ah!
โอ้โหใครยิงอะไรวะ
Oh, that never gets old.
เมื่อกี้ใครยิงระเบิดใส่นี่วะ
ไม่ไม่ใช่กู
ระเบิดบุ้มเลย
Hallelujah! Oh, the day of miracles has come!
เอ๊ะ เราป้องกันสำเร็จ
Well, thanks for the assistance, my darlings.
เอาละ พลทหาร
I'll see you later.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
อ้าว
อ้าว
Take him out!
อ้าว
Whoa, whoa, Jesus!
อ้าว
Honestly, you Yanks have no sense of humour.
อ๋อ มันแย่เลน
Now hurry up and get on a bloody train.
อู้
คิดว่ามึงจะหยองซะแล้ว
เกือบกูเกือบจะยิงแล้วจังหวะน่ะเกือบจะใส่เดียวละจะงัดจอแล้วเมื่อกี้น่ะ เกือบงัดจออะ
นะครับก็ part ที่สองก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใน part หน้านะครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe คอมเมนต์
เจอกันคลิปหน้านะครับ part หน้า